สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะโบทตั้งใจที่จะพูดเนื้อหาวันนี้เนี่ยมากๆเลยนะแต่โบทไม่รู้ว่าโบทจะพูดได้ตามที่อยากพูดหรือเปล่านะเพราะว่าสิ่งที่อยากพูดนะมีหลายอย่างเลยแต่เป็นเพราะตัวเองอะความจำสั้นแล้วไม่ได้จดเอาไว้ไงก็เลยไม่รู้ว่าถ้าเกิดพูดไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยจะกระโดดข้ามไปข้ามมามั่งหรือเปล่าแล้วจะครบทั้งหมดหรือเปล่าก็จะมีการพูดเพิ่มเติมแล้วก็ตัดต่อให้ทุกคนฟังแล้วกันนะเนื้อหาวันนี้นะคะตั้งใจมาเล่าให้ฟังถึงโดยเฉพาะนะ ทุกๆคนที่เพิ่งจะเริ่มติดต่อนะกับชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นฝอหรือไม่ใช่ฝอนะคะเราไม่รวมถึงคนไทยแล้วกันนะเอาเป็นว่าชาวต่างชาติที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษนะคะสิ่งต่างๆนะคะเกิดขึ้นได้หมดเลยที่เราไม่คาดคิดไว้โปได้เนื้อหานี้มาเนี่ยจากการที่โปก็ไปดูในช่องอื่นๆที่มีการพูดเล่าเอาไว้ในการเตือนเรื่องการติดต่อพูดคุยกับชาวต่างชาติในเรื่องของสแกมเมอร์ต่างๆนะคะก็มีคอมเมนต์เยอะแยะเลยนะแล้วก็มีคอมเมนต์ที่เพิ่งจะคุยคนแรกเกิดแบบนั้นแบบนี้แบบนู้นเป็นเรื่องแปลกนะสิ่งที่คุณเจอไม่ใช่เรื่องแปลกเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยๆกับคนอื่นที่เขามีประสบการณ์คุณเป็นคนที่เพิ่งจะเริ่มติดต่อหรือคนที่เพิ่งติดต่อคนแรกเพิ่งคุยกับชาวต่างชาติคนแรกแล้วคุณก็ได้เจอได้มีประสบการณ์ณตอนนั้นเป็นครั้งแรกคุณก็บอกว่ามันเป็นเรื่องแปลกมาบอกให้รู้ไว้ไงว่าสิ่งใดๆที่คุณบอกว่าเป็นเรื่องแปลก ไม่ใช่เรื่องแปลกใครที่มาฟังโบนะจะได้รู้ไว้ว่าอ๋อมันไม่ใช่เรื่องแปลกให้ทำใจไว้เลยสิ่งใดๆที่คุณไม่เคยประสบไม่เคยเจอแล้วคุณได้เจอเป็นครั้งแรกไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าเกิดขึ้นกับคนอื่น คุณเพิ่งประสบครั้งแรกให้คุณนิ่งๆไว้แล้วคุณก็รับรู้ไว้ว่ามันมีแบบนี้ด้วยนะ พูดถึงเรื่องฟรีเซ็กดีกว่าตอนโบอยู่ไทยโบก็คิดเหมือนหลายๆคนแหละว่าเอ้ยฝรั่งเนี่ยเขาฟรีเซ็กความหมายที่โบนึกนะโบก็ไม่ได้ไปเช็คนะว่าฟรีเซ็กของคนอื่นๆเนี่ยเขาคิดเหมือนโบไหมนะหรือมีคำจำกัดความในแนวอื่นไหมนะฟรีเซ็กของโบเนี่ยโบหมายถึงว่าเขาก็คงมีอะไรกับใครได้ง่ายๆโดยที่ไม่ต้องมีความรู้สึกไม่ต้องชอบไม่ต้องรักก็เหมือนกับคืนเดียวจบใครก็ได้อย่างนี้ในความเป็นจริงแล้วอ่ะพอป้าโอ๊ตมาอยู่ที่ประเทศอเมริกาแล้วโอ๊ตได้เห็นวัฒนธรรมที่เห็นก็คือทีวีละครทีวีหนังทีวีก็เหมือนละครบ้านเราหนังบ้านเรานี่แหละเขาไม่ใช่ว่าจะมีอะไรกับใครได้เป็นเรื่องธรรมดาปกติไม่ใช่นะถ้าเขาไม่มีความรู้สึกด้วยเขาก็ไม่มีนะแต่สิ่งที่เราเห็นกันตามสื่อต่างๆที่เราไม่เคยมาสัมผัสเองอะจากในหนังจากใน ข่าวหรือภาพยนตร์หรือละครทีวีหรือในทีวีเราจะเห็นว่าเขามีการสัมผัสที่เปิดเผยไงกอดจูบกันในที่สาธารณะแบบนี้ไม่ใช่เรียกว่าฟรีเซ็กนะแต่เขาเป็นสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมของเขาที่เปิดเผยแสดงความรู้สึกออกมาทั่วๆไปอ่ะคือใครๆเขาก็แสดงกันมันก็เลยเป็นลักษณะที่เปิดเผยทั่วๆไปเวลาเห็นคนเขาจุ๊บกันริมถนนเนี่ยคนอื่นก็จะแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่สนใจเขาถือว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะแต่ในวัฒนธรรมไทยเนี่ยเราต้องปกปิดมิดชิดไงอันนี้แหละน่าจะเป็นสิ่งที่คนเรียกว่าฟรีในหนังอ่ะในหนังฝรั่งอ่ะเขาก็มีให้เห็นว่าเฮ้ยเวลาเขามีความรู้สึกอ่ะมันก็มีเผลอเลอกันบ้างว่าจะอาจจะมีจุ๊บๆกันแต่ว่ามันจะไม่มีแบบว่าถึงขั้นว่าจะไปขึ้นเตียงกันเลยไม่ทุกคนนะผู้หญิงผู้ชายเขาก็ปฏิเสธนะคุณแต่ในการฟรีที่ฝรั่งเขาคิดคือบ้านเราอ่ะก็อย่างที่เรารู้ว่าเรามีผู้หญิงที่ทำงานบริการมีผู้หญิงทำงานบาร์โดยเฉพาะที่เห็นมีสถานที่เยอะๆอย่างเช่นพัทยาอย่างเงี้ยคือป้าไม่ได้บอกว่าบ้านเราไม่ดีไม่ใช่นะนี่พูดให้เห็นภาพเฉยๆนะอันนี้ก็เป็นจุดของฟรีเซ็กนะใครที่ไม่รู้แล้วก็มีความคิดเหมือนที่โบ๊ทเคยคิดคุณจะได้อ๋อมันเป็นแบบนี้แต่โบ๊ทก็ไม่ได้บอกว่าฝรั่งทั้งหมดทุกคนเพราะก็ไม่รู้ว่าฝรั่งประเทศอื่นเป็นยังไงไม่รู้นะแล้วก็เรื่องการที่เจอผู้ชายหืนทำไมเจอแต่ผู้ชายหืนขอโชว์นั่นโชว์นี่ทำไมต้องพูดแต่เรื่องกามไม่ใช่มีแต่ผู้ชายเท่านั้นนะคุณผู้หญิงก็มีนะเป็นเพราะว่ามีผู้หญิงที่เขาก็ชอบไงเขาก็โชว์ไงก็ทำให้ผู้ชายอ่ะก็ยิ่งเรียกร้องได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามีคนที่โชว์และชอบอยู่แต่พอมาเจอกับเราซึ่งเราไม่ใช่แนวนั้นไงเราก็จะรู้สึกว่าทำไมมันต้องมาโชว์มันต้องมาให้ขอทำไมมันต้องขอทำไมพูดไม่รู้เรื่องแล้วก็คือมันจะเป็นแนวนี้แนวนี้นะก็อยู่ที่เราแหละถ้าเราไม่ใช่คือไม่ใช่แล้วก็ปัดทิ้งไปเลยแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนในข้อมูลที่เราลงไปนี้ถ้าเป็นลักษณะว่าคุณรู้จักจากแอป dating หรือเว็บ dating อย่างเงี้ยเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยมันต่างกับตอนที่โบ๊ทติดต่อตอนที่โบ๊ทติดต่อเนี่ยโบ๊ทไม่ได้ใช้เว็บเดทนะโบ๊ทติดต่อทางเว็บแชทเมื่อก่อนก็ไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีแอปเหมือนเดี๋ยวนี้ด้วยอะ่ะแล้วเวลาติดต่อกันเนี่ยก็จะแชทกันแล้วก็เปิดกล้องกันแล้วก็จะบอกตั้งแต่ต้นๆเลยว่าฉันสนใจไหมหรือไม่สนใจแล้วโบ๊ทเองอ่ะก็มีประสบการณ์ใหม่ๆฝรั่งก็แบบยัดเยียดอยากให้ดูจังโบ๊ทก็ไม่เอามีความรู้สึกกลัวไงพอนานๆเข้าอยากดูก็เปิดมาใครที่โบ๊ทพอดูได้ก็ดูใครที่แบบมันมากเกินโบ๊ทก็ไม่ดู <laughs> ทั้งผู้หญิงและผู้ชายก็ พอๆกันไงสำหรับใครที่จริงจังว่าฉันต้องการที่จะมีผู้ชายที่เป็นแฟนเป็นตัวเป็นตนเนี่ยคุณก็เลือกเอาถ้าคุณเจอพวกนี้มากๆอ่ะคุณก็ทิ้ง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 ไปเดี๋ยวนี้มีเยอะมากจริงๆเพราะฉะนั้นต้องทำใจอ่ะคุณทิ้งไปเรื่อยๆหรือไม่คุณก็ต้องเปลี่ยนเว็บใหม่หรือเปลี่ยนข้อมูลโปรไฟล์ของตัวเองว่าทำไมพวกนี้มันถึงเข้ามาหรือถ้าใครว่าดีแล้วแล้วมันก็ยังมีเข้ามามันก็ต้องมีวิธีอ่ะในการที่จะกำจัดคนพวกนี้ไปอ่ะแล้วอย่างหนึ่งที่โบคิดนะคือระบบคอมพิวเตอร์อ่ะมันเป็นระบบคอมพิวเตอร์หมดไม่ว่าคุณจะใช้ในโทรศัพท์มือถือหรือว่าในคอมพิวเตอร์หรือในแท็บเล็ตในอุปกรณ์ใดๆมันเป็นเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์อ่ะมันเป็นสัญญาณคอมพิวเตอร์มันเป็นพวกโค้ดหมดเลยเงี้ยมันมีสถิติเอาไว้อ่ะถ้าคุณรับพวกนี้เยอะๆอ่ะโบว่ามันก็คือส่ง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 มาเหมือนกับเวลาดู YouTube อ่ะโอ๊ตอ่ะก็มีดูอยากรู้ไงหาข้อมูลแล้วก็ดูมันก็มีโป้งมีโป้งเงี้ยมันก็จะส่งแต่ไอ้ YouTube อันเดียวอันเดียวเดิมๆเดิมๆคือไม่ใช่อันเดิมนะแต่แบบเป็นหัวข้อเนื้อหาเหมือนเหมือนกันมาให้อย่างเงี้ยพอโบ๊ทเปลี่ยนโบ๊ทก็จะล้าง history หมดใช่ป่ะมันแล้วก็ไปดูข้อมูลใหม่มันก็จะมีข้อมูลที่เราดูบ่อยๆอย่างถ้าโบ๊ทดูท่องเที่ยวเยอะๆมันก็จะมีท่องเที่ยวอย่างเงี้ยถ้าไป search ดูหนังโป๊มันก็จะส่งหนังโป๊มาให้อย่างเงี้ยในส่วนของเรื่องแชทก็เหมือนกันนะโบ๊ทคิดว่ามันเป็นคือถ้าคุณรับพวกนี้มาเยอะมันเหมือนกับเป็นสื่อส่งให้มันเข้ามาหาคุณเยอะๆอ่ะคุณก็ต้องรับมือเขี่ยมันทิ้งไปแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะในเรื่องของ การโชว์อย่างที่บอกไปมีทั้งผู้หญิงก็โชว์ไงโชว์แบบก็อยากโชว์สนุกสนานอ่ะแล้วผู้ชายก็มีโชว์ไงถ้าคุณไม่ต้องการโชว์อ่ะคุณจะคุยกับเขาคุณก็บอกเขาไปว่าฉันไม่โชว์เธออยากโชว์เธอก็โชว์มาฉันดูโอเคไปละก็บอกไปบอกได้นะคะในเรื่องของการพูดคุยกันนะคะพูดคุยกันเนี่ยคุณอยากพูดอะไรอยากถามอะไรอยากรู้อะไรคุณถามไปเลยคุณไม่ต้องไปนึกเกรงใจไม่ต้องไปนึกว่าเอ๊ะวัฒนธรรมเขาเป็นอะไรยังไงแบบไหนคุณนึกถึงตัวเองเป็นหลักคุณอยากรู้อะไรคุณไว้ใจเขาไหมทำยังไงให้คุณไว้ใจและเชื่อใจคุณอยากจะถามคำถามแบบไหนถามไปเลยค่ะถามไปเลยนะแล้วก็มันจะมีอะไรที่ประหลาดประหลาดอะที่คุณเจอมานะบอกไว้เลยว่าให้คุณนิ่งๆเข้าไว้ถ้ามันเจออะไรประหลาดประหลาดที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนก็ไม่ต้องคิดว่ามันประหลาดเพราะว่ามันไม่ได้เพิ่งเกิดกับคุณคนเดียวมันเกิดกับคนอื่นเขามานานแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยในเรื่องของกล้องมันง่ายเพราะว่าใครๆเขาก็มีสมาร์ทโฟนกันสมาร์ทโฟนมันก็มีกล้องไงมันก็ทำให้เกิดการล่อแหลมได้ง่ายเหมือนกันไง <laughs> ก็อยู่ที่ว่าเราจะรับหรือเราจะไม่รับนะการคุยแล้วจะคุยแบบจะหาแฟนจริงๆอ่ะแล้วจะคุยแบบไหนดีประมาณไหนดีในมุมมองของโบ๊ทนะแล้วก็โบ๊ทปฏิบัติด้วยตอนที่โบ๊ทมีแฟนอ่ะโบ๊ทก็คุยของโบ๊ทแนวที่จะบอกให้นี่แหละแต่ก็อาจจะใช้ได้หรือไม่ใช้ได้อันนี้คุณก็เอาไป ประยุกต์แล้วกันนะ เพราะว่าจากวันที่โบติดต่อกับฝรั่งจนได้สามีเนี่ยเริ่มนานมาก็จะ 20 ปีแล้วอะนะคะ วันนี้ก็มาคุยกันสั้นๆ เพื่อจะเป็นไอเดียให้กับคนที่เพิ่งจะเข้าสู่วงการสายฝอหรือต่างชาตินะ จะได้รู้ไว้ว่าสิ่งที่คุณว่าแปลกไม่แปลกนะคะ แปลกเพราะคุณเพิ่งมาติดต่อแล้วอาจจะเป็นสายฝอฝรั่งคนแรกที่คุณติดต่อด้วยแล้วคุณก็เจอแบบนี้ซะแล้วเงี้ย คุณก็คิดว่าเอ๊ะมันแปลกหรือเปล่าอย่างคำถามที่เขาบอกว่ามันแปลกไหมเนี่ยเขาคุยกับฉันแล้วเหมือนเขาเปลี่ยนคนมาคุยโบ๊ทมีประสบการณ์เพิ่งไปเข้ากลุ่มมาแล้วเขาเชิญโบ๊ทออกจากกลุ่มแล้วเพราะเคมีไม่ตรงกันคุณไปฟังได้ว่าเคมีไม่ตรงกันเป็นยังไงนะเขาก็เปลี่ยนคือใช้ ID เดิมแต่สลับกันสลับให้เพื่อนมาคุยโดยที่ไม่ได้บอกว่าฉันเปลี่ยนตัวคุยแล้วนะผู้หญิงก็มีนะคะคุณไปละบ๊ายบายขอให้เจอคนดีๆแล้วก็คุยกันอย่างระมัดระวังนิดนึงนะทุกคนแล้วคราวหน้ามาฟังกันต่อนะคะไปแล้วนะไปจริงๆแล้วบ๊ายบาย สวัสดี